วันนี้มาแจกสูตรเมนูหอยทอดกันค่ะ แล้วก็เสิร์ฟในกระทะร้อนๆไปเลย หอยทอดแป้งกรอบแต่ยังมีความนิ่มบ้าง ราดซอสหน่อย ทำให้อร่อยตัดเลี่ยนไปเยอะเลยค่ะ ใครอยากเอาไว้ทำทานกับที่บ้านเจ๊ขอแนะนำเมนูนี้เลยค่ะ เริ่มที่ขั้นตอนแรกทำน้ำจิ้มกันก่อน เทน้ำจิ้มไก่ลงไปตามด้วยซอสพริก คนส่วนผสมทั้งหมดให้เข้ากันดีเลย แค่นี้เราก็จะได้น้ำจิ้มหอยทอดแล้วล่ะค่ะ นำต้นหอมมาซอยให้เป็นชิ้นเล็กๆได้เลยนะ ซอยจนหมดเลยค่ะ จากนั้นนำไปพักไว้ก่อน ต่อไปนำไข่ไก่ใส่ลงไปในภาชนะ ตีให้ไข่เข้ากัน เมื่อไข่ไก่เข้ากันดีแล้วเนี่ยนำไปพักไว้ก่อนค่ะ ต่อไปใส่แป้งทอดกรอบ น้ำเย็นจัด คนส่วนผสมให้ละลายดีเลยค่ะ เมื่อละลายดีแล้วเนี่ยตักแป้งใส่กระบวย ใส่หอยแมลงภู่ลงไป ตามด้วยต้นหอมซอยค่ะ นำลงกระทะร้อนๆได้เลยนะคะ ค่อยๆทอดให้สุกเหลืองสวยได้เลยค่ะ จากนั้นแล้วก็ตักไข่ลงไป ค่อยๆทอดไปเรื่อยๆจนสุกดีเลย ทอดพลิกกลับด้านให้สุกทั่วกันทั้งหมดดี จากนั้นใส่ถั่วงอกตามลงไป กลับหอยทอดอีกครั้งให้โดนความร้อนจนทั่วแล้วก็ตักเสิร์ฟค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะสำหรับเมนูหอยทอดกระทะร้อน เมนูทำทานเองที่บ้าน รับรองว่ากรอบและอร่อยถูกใจมาก ใครที่บอกว่าชอบกินหอยทอดกรอบๆก็ต้องสูตรนี้เลยค่ะ อร่อยแล้วก็หอมด้วย ราดน้ำจิ้มหน่อยยิ่งอร่อยตัดเลี่ยนดีเลยค่ะ อย่าลืมไปทำตามกันนะคะเมนูนี้
ใครไม่อยากพลาดเมนูเด็ดๆ อย่าลืมกดติดตามเพจชีวิตติดครัว IG TikTok ติดคุกกิ้ง และกด subscribe ชีวิตติดรีวิวกันด้วยนะคะ